ช่วงเป็นแนวทางเกมที่ หนึ่ง กับโซโล เห็นมีคนขอมานะครับ ก็เลยเล่นให้ดูเนาะ ไม่มีวิ่งไม่มีโล่ทั้งนั้น เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่เป็นในการกันธงหรือว่าอุตะจะอยู่ โอเค ถ้าอุตะอยู่ผมปล่อยอุตะไปเลยนะครับ เราจะไม่ยุ่งนะ เพราะว่ามีคนกันธงให้แล้ว แต่ในส่วนของอุตะผมว่ากันธงดีกว่านะ ธงกลางเสียละ ไปเลย วึบโอเค เรียบร้อย อ่าขอคืนครับ ค่าละหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บเอาบวกได้นะครับ บวกได้นะครับ ปึ๊บหนึ่งทีวึบวึบเรียบร้อยครับ ค่าเลย อ่าเดี๋ยวลงไปเอาเลือดหน่อยนะ เดี๋ยวลงไปเอาเลือด ตอนนี้มีแจ็ค มี เดี๋ยวขอเอาเลือดก่อน เดี๋ยวมา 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 โอเค ได้แล้ว เลือดเต็มแล้ว ต่อ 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 เดี๋ยวผมทำหน้าที่กันธงอย่างเดียวนะ อันนี้ไคโดเขาอยู่ข้างบน เดี๋ยวผมรอเติมนะครับ ไม่ ไม่ต้องยุ่งเลยนะเนี่ย ตอนนี้ไม่ ไม่ ไม่ต้องไปบ้าบวกบ้าบูก็ได้ ไปเอาธงหน้าบ้านดีกว่ามั้ง มีเพื่อนไปแล้วอะ ทันปะวะ โอเค บอกให้เขาไปเอาธงเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรากันธงเลย ไปเลย ไปเลย ไปสิ ไป ไป ติดบูทพอดีนะครับ อ่า คิงดึงแล้ว น่าจะได้ ห้าศูนย์ เลย โอเค อ่ะ ต่อยมา ปึ๊บ ค่าครับ ได้ครับ อู ห้าศูนย์ เลยว่ะ อ่ะ โอเค หนึ่งที เฮ้ย เกมนี้ไม่นับได้ไหมเนี่ย อะไรวะ จบง่ายไปปะวะ เกมที่สอง โอเค เดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะว่า ณ เกมเนี้ย อย่ายุ่งที่สุดก็คือบุ๊กนะครับ เป็นไปได้อย่าไปแตะมันเลยนะ เอ่อ อุตะไป แชงไป โอเคครับ โซโลน่า โอเค บุ๊ก เอ้ย เอ้ย ทัน ไม่ทันว่ะ ทันปะวะ ไม่ทันครับ เกตธงมันเยอะเกินไปแล้วครับ ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ โอเค ไปเลย ไปเลย งั้นเราสวนแทนนะ แม่ใหญ่ลงมาไหม ใครมา โอ้โห บุ๊กมา <laughs> โอ้ย ไปเลย ผม ผม skill หนีไปเลยนะ ผมไม่ยุ่งนะ เพราะว่ายิ่งเราไปตีมันเราอะเสียเปรียบ โอเคครับ ได้หนึ่งที ปึ๊บ ปึ๊บ อีกที โอเค บุ๊กมาอีกแล้ว เกลียดแม่งอ่ะ มัน มันไม่ได้อ่ะ โซโลเจอบุ๊กนี่คือไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ยกเว้นติดบูทนะเนี่ย ถ้าติดบูทจะโอนิกิริฆ่าเลย เอ้ยสวยสวยเบคแมนสวยอันนี้รอนะครับเล่นกันธงไปเลยก็ได้ครับ ไปบู๊มันก็ไม่ได้ผล นะแชงโดละโอเคลบลบสิลบลบไม่หลบเล่นแม่ง ไม่หลบ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ หนึ่งสองสามฆ่าครับเรียบร้อยปล่อยให้แม่ใหญ่ดึงธงนะ ปล่อยนะปล่อยนะรอครับ เดี๋ยวกันแต่ธงด้านบนก็พอนะธงล่างเราไม่ต้องไปก็ได้ ขอเอาเลือดแป๊บนึง ไม่ไปดึงไม่ไปธงหน่อยเหรอวะ อ่ะคิงมาละ บินไหม ไปกันข้างล่าง วึบไปก่อนนะครับกันพลาดนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหไม่ทัน ไม่ทันโดนแน่ ลบ โอ้โห บุ๊กบุ๊กคือจะอาชูล่าก็ไม่ได้นั่นไง ว่าแล้วอาชูล่าก็ไม่ได้เห็นไหมผมบอกแล้วคือแม่งแช่เนี่ยแล้วธงมันไอ้นี่ไปแล้วอะ ไม่ไม่ได้แล้วเนี่ยอย่างมากก็ฆ่าโซโลเนาะตัวหนึ่ง ไม่ทัน ทันเท่านี้จริงมันไม่ได้แล้วอะ เออไม่ได้แล้วเดี๋ยวขอเลือกอีกอีกตัวหนึ่งมาแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวทีมจะหาว่าผมไอ้นี่อย่างน้อยก็ดึงธงหน่อย เดี๋ยวมันจะแพ้นะเออขอ ธงหน้าบ้านน่าจะกันได้ด้วย โอ้ไม่ทันด้วยมั้งเนี่ย แพ้ครับแพ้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 โอเค ตัวหน้าตัวตัวหน้าบ้านตายแพ้ครับแพ้โอเคเท่านี้เท่านี้เกมที่สามนะครับเกมนี้เราเจอกับตัวยามาโตะด้วยซึ่งเราแพ้เป็นไปได้อย่าไปเล่นนะอย่าไปเล่นนะครับอันนี้ย้ำแล้วนะถ้าเป็นไปได้อย่าไปแตะต้องเลยเพราะว่ายิ่งตีเรายิ่งตายแต่ตอนนี้ธงหน้าบ้านเขาไม่มีงั้นผมไปดึงเลยนะครับ ไคโดโดดลงไปละ อ่าใคร โอ้เห็นสีนี่รู้เลย <laughs> กูไม่อยากเจอจะบอกว่ากูต้องเจอ โอ้ยอ่ะไปข้างบนเลยไปเลยไปเลยไปเลย อ่าอย่างน้อยเราได้ธงนะครับแล้วเดี๋ยวไปต่อนะครับเพราะมันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว โอเค โอนิกิริยังใกล้ใกล้มาละ วึบหนึ่งสองล่วง เอ้านึกว่าไอ้นี่พลาดเลย โอเค เรียบร้อยครับค่าหนึ่งตัวดึงธงนะครับ แต่ธงนู้นเราเสียนะตัวอะไรวะ เห็นสีไวๆ <laughs> เห็นสีแบบไวๆ ขึ้นขึ้นมาละตีก่อนเลย เอ้าไม่มีชิวนี่ ถ้าไม่มีชิวเล่นได้เลยนะครับแต่ถ้ามีชิวอย่าเล่นนะนั่นไง นั่นไง ชิวมันมาแล้ว โอเคเอาชิวออกไปแล้วนะ เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะพอเราตีแล้วเราโดนชิวแล้วเนี่ย ปุ๊บหนึ่งทีโอเคมันดีที่ติดบูทนี่แหละถ้าบูทไม่มาก็คง ฆ่าลำบาก อ่ะสวย รอเขาเดินขึ้นมานะเดี๋ยวผมจะ skill ตีไปก่อนเลยนะลบเกาะ ไม่ไม่ต้องรีบนะครับกันธงอย่างเดียวก็ได้นะขึ้นมายัง อ่ะมาละตีก่อนเลยโดนอ่ะอีกดอกไหมอีกดอกอีกดอกไหม <laughs> โอเคบายล่วงไปข้างล่างซะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปกันหน่อยนะครับ อ๋อเพื่อนกันอะไรเนี่ยโอ้โห เดี๋ยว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  ตัวนี้มันกันไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปกันธงต่อนะครับ อันนี้ผมเล่นแนวกันธงไปเลยเนาะเพราะว่ามันบวกลำบากอะ อย่างไคโดอย่างเงี้ยถ้าบูทไม่มานี่เล่นไม่ได้นะปล่อยให้ฟรีเล่นครับรอครับรอรอ ยามาโตะยังดีไอไอตอนเจอมันไอนี่ไงอ่ะหนึ่งสองหนึ่ง อ่ะ อะไรวะพลาด โอนิกิริ ตีมา โอ้โห ทำไม ทำไมเลือดแม่ง คือเมื่อกี้ครึ่งหลอดนะเว้ยโซโลนะเว้ย โซโลนะเว้ยมันถึกไม่ใช่หรอ โห ทำไมมันตายง่ายยังวะ <laughs> คือนี่ยามาโตะแค่เวลแปดสิบนะแล้วเมื่อกี้ที่เห็นนะคือ boost หนึ่งนะครับสมมุติถ้าถ้า boost เต็มๆอ่ะคุณคิดว่าไงอ่ะไม่น่ารอดนะอ่ะโอเคก็จบเป็นดังนี้ไปเดี๋ยวต้องคุยก่อนนะครับว่าอย่างที่เล่นให้ดูเนี่ยยังดีที่ว่าในส่วนของยามาโตะไม่ได้เล็งเราสักเท่าไหร่หรือว่ามันมีตัวละครอื่นด้วยที่เขาเล่นได้ดังนั้นผมเลยไม่โดนเนาะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือผมหลบๆด้วยแหละถ้าเป็นไปได้หลบๆไปเลยเนื่องจากว่าถ้าเจอยามาโตะตรงๆแบบหนึ่งต่อหนึ่งโซโลสู้ไม่ได้ทุกกรณีนะ อันเนี้ยชัดเจนนะครับดังนั้นก็มันเล่นลำบากขึ้นแต่ถามว่าเล่นได้ไหมหรอ มันก็ยังลำบากอ่ะครับยกเว้นเนี่ยเกมไหนถ้าเจอแชงก็เน้นแชงเป็นหลักนะครับลบฮาคิให้เพื่อนหลังจากนั้นก็บวกตามที่สะดวกเอาที่ได้แล้วกันเนาะ